พี่ชายครับ เดี๋ยว ขอพักแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว เริ่มดูรูปไม่ออกแล้วขอไปพักสักชั่วโมงนะ เย็นเจอกันคลองถมลพบุรีครับ พรุ่งนี้คงไม่ได้ทำให้นะครับ พรุ่งนี้ผมขอเคลียร์ งานเขียนแบบให้พี่ชายอีกคนหนึ่งพี่ชายร้านก๋วยเตี๋ยวในเมืองลพบุรีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์คงลงเงาให้นะ สอนหนังสือเสร็จก็คงมาเคลียร์งานให้ครับ อาทิตย์หน้าได้งานแน่นอนครับ <laughs> ได้งานกลับประเทศแน่นอนครับ พี่ชายพี่สาวครับ โอเคครับขอบคุณบิ๊กซียารุรีให้นั่งรับงานให้นั่งทำงานลูกค้าครับ ขอตัวกลับแล้ว ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับขอให้พ่อหลวงกรณีกิจคุ้มครองครับ อยู่แบบพอเพียง ในงานฉีดโมนะครับ งานต้นแบบนะครับ วันนี้เอาแล็ปท็อปมาไม่ได้เขียน 3D เอามาเป็น power bank ชาร์จหูฟังก็ชาร์จโทรศัพท์ แบกไม่ไหวแล้วแบก power bank อันใหญ่ไอ้ลูกใหญ่ๆ ไม่เอามาดีกว่า เอาไม่ได้ใช้ คอมก็เลยเอาคอมเป็น power bank แล็ปท็อปนะแล็ปท็อป โอเคครับไปแล้วขอบคุณบิ๊กซียาบุรีครับไปพักไปชั่วโมงแล้วครับ เจอกันคลองถมลพบุรีครับ ไม่นะตัดสินใจไม่ซื้อล้อละ เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่ทุบๆมันก็ยังให้มันเย็นจริงๆค่อยซื้อ ขอบสแตนเลส โอเคครับ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดอะไฟหน้าก็ไม่ซื้อละ400-500ไม่ซื้อละเอาเจาะรูเอาลวดมัดดีกว่า เอาแค่เห็นทางก็พอแล้ว ไม่ได้เน้นสวยแล้วรถเน้นทำงานแล้วตอนนี้โอเคครับกลับแล้ว เรียนสั่งงานตรงมันนะครับ เมื่อเช้าคุณลุงก็ เจียเหล็กอะไรให้ทุบขอบให้ลงอีก <laughs> กับหอก็อาพี่ก็ ช่วยดึงเจ้าของหอช่วยดึงไอ้นี่ประกับอะไรนะที่จับ แฮนด์หลุด <laughs> ช่วยดึงโอ้โหกวนเอาอย่างไอ้เขียวเริ่มกวนชาวบ้านชาวเมืองอย่างทางลพบุรีแค่ไปจริงๆเริ่มโม้แล้ว กลัวเบี้ยวอย่างเลยเนี่ย โอเคฟังเพลงแท็กซี่ไป เพลินๆแล้วก็วาดรูปไปโอเคผมวาดหน้าพี่สาวไม่สวยขอโทษดีนะครับพี่ชายสู้ตายครับ <laughs> ก็อาจจะใส่ขนตาเกินจริงนะได้พี่สาวได้ดูสวยๆดูหวานๆครับพี่ชาย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูอีกครับขอบคุณพี่ซียาบุรีให้นั่งทำงานนะครับ
มันพอพี่
ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ไว้พระหลวงเก้าคุ้มครองครับ ใครสั่งงานมาดูงานต้นแบบได้นะครับอันนี้แด่งานฉีดโมครับ แก้งานให้อยู่ครับพี่ชายครับ <laughs> สู้ตายครับจะเหมือนไหมนี่ ยังไงก็วันนี้ก็ได้โครงสร้างไว้ก็ดี แก้งานให้อยู่ครับสู้ตายครับขอบคุณพี่ซีหยาบลีให้นั่งทำงานลูกค้าครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ขอให้พ่อหลวงร.9กรณีกิจคุ้มครองครับ ในงานฉีดโมงานต้นแบบจะหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดเป็นเหล็กเป็นปูนแกะไม้แกะหินแกะเหล็กปั้นปูน ก็รับหมดนะครับโน้ตไม่เก่งนะครับมาคุยกันนะครับถ้าหล่อเป็นเงินเป็นทองก็ซื้อทองมาเองนะโน้ตจนนะทำได้อย่างเดียวไม่มีตังค์แล้ว โอเคครับจะเรียนสั่งงานโทรมาครับพ่อหลวงร.9คุ้มครองครับอยู่แบบพอเพียงครับ สู้ต่อแล้วครับพี่ชายจะสวยไหมนี่อย่ามาดูงานกัน เดี๋ยวผม จะหยุดโครงสร้างแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไม่พร้อมเก็บน้ำหนัก เดี๋ยวผมไปวาดหน้าพี่ชายต่อเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใส่น้ำหนักกันละกัน ผมอยากจะวาดสบายสบาย ค่อยๆไปเดี๋ยวมีเวลาตั้งหลายวันโอเคครับก็วาดให้ดีที่สุดครับพี่ชายครับวาดไม่สวยโทษทีครับ โอ้ย <laughs> ครับผมเดี๋ยววาดโครงสร้างหน้าพี่ชายต่อแล้วครับ เดี๋ยววาดใบเสื้อเซอร์ให้พร้อมแล้วก็มาเก็บน้ำหนักสบายๆฟังเพลงไปโอ้ผมลืมเปิดเพลงเลย ขอบคุณพี่ซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานพี่ชายต่างชาติครับจะวาดให้ดีครับขอบคุณพี่ชายที่ให้งานครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ขอให้พ่อหลวงร.9คุ้มครองครับ ขอให้ไงใครอยากได้งานฉีดโมหัวโขนงานปั้นพระ งานต้นแบบก็มาคุยกันนะครับจะหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดเป็นเหล็กเป็นปูนแกะไม้แกะหินแกะเหล็กปั้นปูนก็รับทำนะครับแต่ตรงนี้เป็นแค่งานฉีดโมงานใยสังเคราะห์นะครับ ถ้าเกิดหล่อเป็นเงินเป็นทองอุปกรณ์เส้นใย เส้นละ 2,000 กว่าบาท แล้วค่าเขียนไฟล์ ค่าฉีดโมย <laughs> ค่าเก็บงานอะไรอีกก็คุยกันเยอะแยะ อันนี้ก็เป็นงานต้นแบบตัวอย่างฉีดโมมาอยากได้งานโบราณหัวโขนเป็นงานเขียนปู่ หัวครูอะไรครับร้านกับตันมาวินนะเขียนหัวโขนโบราณ หัวกระดาษหัว ดินสอพองครับลายดินสอพองของผมเป็นสมัยใหม่แล้วอยากได้โบราณผมก็คิดแพงนะคุยกับผมได้ครับโอเคครับจะเรียนสั่งงานโทรมาครับพี่ชายครับเดี๋ยววาดโครงสร้างหน้าพี่ชายแล้วครับเดี๋ยวก็แก้ไปเรื่อยวาดไม่สวยวาดไม่เหมือนโทษทีครับเดี๋ยวมาดูไงกันขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ผมเริ่มโครงสร้าง พี่ชายแล้วครับ เดี๋ยว อาจจะ ได้โครงสร้างอีกสักหน่อยผมอาจจะกลับไปนอนพักแล้วครับเย็นเจอกันคลองถมลพบุรีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยงานกันต่อครับโอเคครับโน้ตว่าไม่สวยกลับขอโทษนะครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานลูกค้าครับสู้ตายครับพี่ชาย โอเคครับ กลัวเดี๋ยวดูให้ดีกลัวผิดสัดส่วนเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานครับ วาดไม่สวยโทษทีครับแต่ถ้าเกิดมาดูงานจริงอ่ะ เส้นเงาจะเยอะกว่านี้กล้องผมไม่ดี800กว่าบาท แม่งเก็บเส้นไม่หมดเก็บเงาไม่หมด โอ้แล้วงงเลย อยากให้มาดูของจริงนะอย่าเชื่อที่กล้องนะกล้องกับโทรศัพท์มันไม่เหมือนกันกล้องกับรูปจริงไม่เหมือนกัน ขนาด ถ่ายรูปนี่กล้องมันก็จะตัดส่วนที่ดูไม่ดีออกอะไรมันแต่งภาพได้อะไรเงี้ยก็อยากจะให้มาดูด้วยตาครับภาพวาดกับภาพถ่ายมันต่างกันยังไง ภาพวาดมันเหนือกว่าภาพถ่ายก็ตรงที่ มันไม่ต้องเหมือนเดะ 100% แต่มันได้จิตวิญญาณของ คนคนนั้นอยู่อะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณมั้งนะ <laughs> โอเคครับมาดูงานกันจะเรียนสั่งงานออกมานะครับ ขอพ่อหลวงกรณียกิจคุ้มครองทุกคนนะครับ แต่งานขีดโม ขอบคุณพี่เฟียนบุรี ครับลุยต่อแล้วโครงสร้าง พรุ่งนี้ได้มาลงเงา ครับ พี่ชายครับเดี๋ยว ขอพักแล้วนะครับไม่ไหวแล้วเริ่มดูรูปไม่ออกอ่ะขอไปพักสักชั่วโมงนะเย็นเจอกันคลองถมลพบุรีครับ พรุ่งนี้คงไม่ได้ทำให้นะครับพรุ่งนี้ผมขอเคลียร์ งานเขียนแบบให้พี่ชายอีกคนนึงพี่ชายร้านก๋วยเตี๋ยวในเมืองลพบุรีครับ โอเคครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์คงลงเงาให้นะ สอนหนังสือเสร็จก็คงมาเคลียร์งานให้ครับอาทิตย์หน้าได้งานแน่นอนครับ <laughs> ได้งานกลับประเทศแน่นอนครับพี่ชายพี่สาวครับโอเคครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งรับงานให้นั่งทำงานลูกค้าครับ ขอตัวกลับแล้ว ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับขอให้พ่อหลวงกรณียกิจคุ้มครองครับอยู่แบบพอเพียง ในงานฉีดโมนะครับงานต้นแบบนะครับ วันนี้เอาแล็ปท็อปมาไม่ได้เขียน 3D เอามาเป็น power bank ชาร์จหูฟังก็ชาร์จโทรศัพท์ แบกไม่ไหวแล้วแบก power bank อันใหญ่ไอ้ลูกใหญ่ๆ ไม่เอามาดีกว่า เอาไม่ได้ใช้ คอมก็เลยเอาคอมเป็น power bank แล็ปท็อปนะแล็ปท็อป โอเคครับไปแล้วขอบคุณบิ๊กซีใหญ่บุรีครับไปพักไปชั่วโมงแล้วครับเจอกันคลองถมลพบุรีครับ ไม่นะตัดสินใจไม่ซื้อล้อละ เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่ทุบๆๆมันก็ยังให้มันเย็นจริงๆค่อยซื้อ ขอบสแตนเลส โอเคครับ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดอะไฟหน้าก็ไม่ซื้อละ400-500ไม่ซื้อ เอาเจาะรูเอาลวดมัดดีกว่า เอาแค่เห็นทางก็พอแล้ว ไม่ได้เน้นสวยแล้วรถเน้นทำงานแล้วตอนนี้โอเคครับกลับแล้ว เรียนสั่งงานทุกวันนะครับ เมื่อเช้าคุณลุงก็ เจียเหล็กอะไรให้ทุบขอบให้ลงอีก <laughs> กับหอก็เอาพี่ก็ ช่วยดึงเจ้าของหอช่วยดึงไอ้นี่ประกับอะไรนะที่จับ แฮนด์หลุด <laughs> ช่วยดึงโอ้โหกวนเอาอย่างไอ้เขียวเริ่มกวนชาวบ้านชาวเมืองอย่างทางลพบุรีแค่ไปจริงๆก็เริ่มโม้แล้ว